กองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่แปด ค่ายมหาศักดิ์พลเสพ จัดกำลังพลจิตอาสาของหน่วยร่วมกับอำเภอชุมแพ องค์การบริหารส่วนตำบลชัยสอและประชาชน เข้าทำการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนค่ะ โดยนำทรายนะคะกรอกใส่ถุงทราย และทำแนวหลักไม้เพื่อป้องกันการทรุดตัวค่ะ โดยนำถุงทรายนะคะมาถมพื้นที่บริเวณติ่งขออภัยค่ะบริเวณตลิ่งที่พังไว้นะคะ เพื่อป้องกันการทรุดตัวเพิ่มอีกซึ่งบริเวณดังกล่าวค่ะเป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านอยู่อาศัยนะคะ แล้วโดนถูกกระแสน้ำนะคะมากัดเซาะก็เลยส่งผลให้ช่วงนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้รับความเสียหาย โดยเฉพาะในพื้นที่บ้านท่าเดือตำบลชัยสออำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นค่ะ ทางอำเภอชุมแพนะคะเลยได้เล็งเห็นถึงความปลอดภัย ว่าจะต้องรีบเร่งทำการซ่อมแซมให้พื้นที่ได้กลับมาใช้ชั่วคราวไว้ก่อนค่ะ
และเพื่อเป็นการสนองตอบนโยบายของพลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกนะครับซึ่งห่วงใยประชาชนที่เดือดร้อนจากเหตุการณ์น้ำท่วม จึงมีคำสั่งให้หน่วยทหารกองทัพบกประจำพื้นที่ได้ออกช่วยเหลือประชาชนร่วมกับภาคส่วนต่างๆทันทีทางนี้ได้สั่งการย้ำให้ทุกหน่วยงานของกองทัพบกระดมกำลังและยุทโธปกรณ์นะครับออกช่วยดูแลเหลือออกขออภัยครับออกช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่และให้ปรับการปฏิบัติเพื่อการป้องกันและลดความเสียหายของทรัพย์สินรักษาเครื่องมือในการประกอบอาชีพบริหารจัดการให้ประชาชนสามารถใช้ชีวิตได้สะดวกที่สุดมอบหมายให้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพบกเฝ้าติดตามและอำนวยการช่วยเหลือในภาพรวมรวมทั้งการเตรียมเครื่องมือยุทโธปกรณ์เฉพาะของหน่วยทหาร เฉพาะของหน่วยทหารช่างนะครับแล้วก็ของส่วนกลางเนี่ยพร้อมส่งไปเสริมการปฏิบัติช่วยเหลือประชาชนตามการร้องขอของหน่วยทหารในพื้นที่อีกด้วยครับ